สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยซีรีส์ช่องดูอะไรดี ซีรีส์ที่จะนำมาสปอยนี้อยู่ในชุด American Horror Stories ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ตอนจบ โดยในตอนนี้จะมีชื่อว่าออแกน เริ่มต้นที่โทบี้หนุ่มเจ้าสำราญที่ชอบนัดสาวจากแอปหาคู่มานอนด้วย เขาเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อย และไม่ได้คบใครจริงจัง แต่ด้วยภาระหน้าที่ต้องสานต่อกิจการของลี แม่บุญธรรมของเขา เขาจึงจำเป็นต้องยุติพฤติกรรมนี้ เพื่อทำให้ตัวเองมีวุฒิภาวะน่าเชื่อถือ โทบี้เลยเข้าไปบำบัดกับหมอคริสตัล หมอวิเคราะห์ว่าเขามีปมในวัยเด็ก เขาเติบโตมาในครอบครัวที่หญิงแท้เป็นใหญ่ เลยด้อยค่าผู้หญิง เพื่อปกป้องตัวเอง หมอคิดว่าสมองโทบี้คงบังคับตัวเองให้มองว่าผู้หญิงเป็นแค่วัตถุทางเพศเท่านั้น โทบี้เลยเถียงว่าเขาไม่ได้เกลียดผู้หญิง เขารักแม่เลี้ยง และไม่ได้ด้อยค่าสาวๆที่มานอนด้วย เพียงแต่เขายังไม่เจอคนที่ตัวเองรักเท่านั้น พูดไม่ทันขาดคำ โทบี้ก็ขอเปลี่ยนหมอจากหมอผู้หญิงเป็นหมอผู้ชายแทน เพราะหมอน่าจะเป็นพวกเหยียดเพศ และเขาก็ไม่แปลกใจเลย เพราะในยุคนี้ชายแท้ก็ไม่ต่างจากสนามอารมณ์ กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ชอบกล่าวหาว่าถูกผู้ชายเหยียดเพศ ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด หมอฟังเขาพล่ามสยาวแต่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร หมอบอกแค่ว่าสมองของเขาไม่เชื่อมโยงกับหัวใจ ถ้าเชื่อมโยงสองสิ่งนี้ได้ อาการเกลียดผู้หญิงของเขาก็จะดีขึ้น จากนั้นโทบี้ก็รีบตัดบทสนทนา โดยอ้างว่าเขามีประชุมที่บริษัท แล้วเขาก็ไปที่บริษัท ซาซ่าที่เป็นทั้งเลขาและเพื่อนสนิท เลยมาถามว่าไปหาหมอเป็นยังไงบ้าง โทบี้ก็บ่นให้เธอฟังว่าหมอเหยียดเพศ แต่ดันหาว่าเขาเป็นพวกเหยียดเฉยเลย ตัดภาพมาอีกที โทบี้ก็มาหาลีที่ออฟฟิศ โดยลีเรียกเขาไปด่าว่าทำตัวเหลวแหลก ไม่น่าเชื่อถือ ขนาดส่งตัวไปบำบัดแล้วก็ยังรั้นหมออีก เธอคาดหวังให้เขาสานต่อธุรกิจเพราะเธอไม่มีลูก แต่เธอบอกว่าคงต้องคิดใหม่ เพราะเธอไม่ชอบผู้ชายที่ทำผิดประเวณี จากนั้นก็บอกว่าถ้าเขานัดเจอสาวอีก เธอจะไล่ออกจากบริษัทไปเลย ทางด้านของโทบี้ก็นั่งฟังไป แต่ก็แอบเล่นหาคู่ไปด้วย พอออกมาจากออฟฟิศของลี เขาก็บอกกับซาซ่าว่าโดนแม่บ่นอีกแล้ว จากนั้นก็โชว์ให้เห็นสาวฮอตชื่อนาเทสซาในแอป เขาบอกว่าหน้าตาของเธอสวยเหมือนตุ๊กตาเลย และเขาก็อยากลองมีความสัมพันธ์กับเธอดูสักครั้ง แม้ซาซ่าจะเตือนว่าอย่านัดสาวมั่วซั่ว เพราะเธออาจจะเป็นแก๊งต้มตุ๋นก็ได้ แต่ความหื่นมันก็ครอบงำ ทำให้เขาไปหานาเทสซาที่ร้านเหล้าในคืนต่อมา โทบี้พบนาเทสซาที่ร้านเหล้า เขาโล่งใจมากที่เธอเป็นสาวตรงปกไม่จกตา นาเทสซาเริ่มบทสนทนาด้วยการชวนเขาดื่มเหล้า แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ เขาดูแลสุขภาพและฟิตร่างกายอย่างดี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางเพศ ว่าแล้วทั้งคู่ก็พากันไปเล่นที่บ้านโทบี้ ระหว่างที่นัวเนียกัน โทบี้ก็เห็นรอยสักรูปคล้ายกุญแจที่แผ่นหลังของเธอ ซึ่งนาเทสซาก็ดูเหมือนจะพยายามปกปิดรอยสักดังกล่าว เธอรีบเปลี่ยนท่าให้เขานั่งลง แต่ทันใดนั้นเธอก็เอาเข็มยาสลบฉีดใส่ขาโทบี้ โทบี้ฟื้นขึ้นมาอีกทีในเช้าวันรุ่งขึ้น แล้วก็พบว่าหน้าท้องของเขามีรอยผ่าตัด ส่วนนาเทสซาก็หายไปแล้ว โทบี้เลยรีบไปที่โรงพยาบาลเพื่อให้หมอซันตรวจให้ และมีนักสืบสองคนตามมาดูที่ห้องตรวจด้วย และหลังจากที่ทำการเอ็กซเรย์หมอก็บอกว่าไตของเขาถูกขโมยไปหนึ่งข้าง นักสืบเลยถามว่าเขาจำอะไรได้บ้าง โทบี้เลยบอกว่าเขาแค่เล่นกับสาว จากนั้นก็จำอะไรไม่ได้เลย หมอเลยแย้งว่าแค่ผู้หญิงคนเดียวไม่สามารถผ่าเอาไตคนได้ เธอน่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกหลายคน ที่สำคัญคือต้องเป็นหมอมือดีมากๆ หมอยังบอกด้วยว่านอกจากคนร้ายจะขโมยไตแล้ว คนร้ายก็แอบใส่บางอย่างที่ระบุไม่ได้ในร่างกายเขาด้วย เขาคิดว่ามันอาจจะเป็นเนื้องอกหรือปรสิต แต่ก็ไม่กล้ายืนยัน เพราะต้องขอความคิดเห็นจากแพทย์คนอื่นๆก่อน และหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล โทบี้ก็มาปรึกษากับซาซา เขาลองวาดรูปรอยสักนาเทสซาและไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต ทำให้เจอภาพของเทพีซีเบล เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามารดาแห่งทวยเทพ เขาเลยบอกว่าจะเริ่มสืบหาตัวนาเทสซาด้วยรอยสักนี้ จากนั้นโทบี้ก็ไปพบลีที่บริษัท และตามที่เธอขู่เอาไว้ เธอไล่เขาออกจากบริษัท เพราะขัดคำสั่งที่ห้ามนัดกับสาว ค่ำของวันนั้นโทบี้ก็ฝันเห็นนาเทสซาบุกเข้าล้วงท้องเขา ได้บอกว่าเธอมาทวงของที่ฝากเอาไว้คืน เช้าวันต่อมา เขาได้ไปแผนกไอทีเพื่อขอให้ไวแอดผู้เชี่ยวชาญด้าน dark web ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเทพีซีเบลให้ ตอนแรกไวแอดก็ปฏิเสธ เพราะกำลังยุ่งอยู่กับการเขียนโปรแกรมใหม่ โทบี้เลยเสนอเงินให้ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ทำให้เขารับปากว่าจะหาข้อมูลให้ แต่อาจต้องใช้เวลานานพอสมควร พอได้ข้อมูลมาไวแอดก็เอาเว็บไซต์หนึ่งให้เขาดู มันชื่อว่า Magna Mater มันเป็นภาษาละตินที่แปลว่ามารดาแห่งความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งใช้ซีเบลเป็นสัญลักษณ์ โดยเขาบอกว่าเว็บไซต์ดังกล่าวลึกลับยิ่งกว่าลึกลับ แม้กระทั่ง เอฟ บี ไอ ยังหาไม่เจอ มันเป็นแชทกลุ่มของลัทธิประหลาดที่ทำงานเปิดประมูลอวัยวะมนุษย์ ไวแอดบอกว่าสามารถช่วยให้โทบี้เข้าไปในลัทธิได้ แต่เขาต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกหนึ่งแสน ในคืนนั้นโทบี้เลยแอบไปเปลี่ยนสีผม และใช้นามแฝงว่าเฟลป พอเข้าไปในงานประมูลมันก็เต็มไปด้วยคนสวมหน้ากาก รวมถึงอวัยวะต่างๆ ที่ถูกตั้งโชว์เอาไว้ เหมือนเป็นงานศิลปะ ทุกคนในงานประมูลกันอย่างดุเดือด จนยอดเงินพุ่งขึ้นหลักแสน โทบี้เลยแอบไปคุยกับชายไม่ทราบชื่อ และถามว่าพวกเขาประมูลอวัยวะไปทำไม ชายไม่ทราบชื่อเลยบอกว่าอวัยวะพวกนี้ทำได้หลายอย่าง เอาไปใช้ในทางการแพทย์ก็ได้ เอาไปขายต่อก็ได้ แล้วก็มีบางคนประมูลเอาไปกินด้วย จากนั้นโทบี้ก็เหลือบไปเห็นนาเทสซา เขาเลยเอาปืนจ่อแล้วลากเธอออกมาข้างนอก เขาถามเธอว่าเธอต้องการอะไร และเธอเอาอะไรใส่ในตัวเขา นาเทสซาเลยสารภาพว่าเธอเป็นแค่นักแสดงอิสระที่รับจ้างหาเหยื่อให้ลัทธิเท่านั้น หลังจากเธอฉีดยาสลบให้เขา เจ้าหน้าที่อีกหลายคนก็เข้ามาช่วยกันผ่าตัดเขา ส่วนสิ่งที่ใส่เข้าไป เธอเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เท่าที่รู้คือเจ้าหน้าที่จะตามมาเอามันคืน โทบี้ถามต่อว่าทำไมต้องเป็นเขา นาเทสซาเลยอธิบายว่าอวัยวะของคนที่มีสุขภาพดีจะมีราคาสูง จากนั้นนาเทสซาก็เข้ามาแย่งปืน ทำให้โทบี้ทำปืนลั่นใส่โดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วเธอก็ตาย เช้าวันรุ่งขึ้น โทบี้เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับซาซ่า เขากังวลมากว่าพวกลัทธิจะมาผ่าท้องเขาอีก ซาซ่าเลยแนะนำให้ไปแจ้งตำรวจ แต่โทบี้ก็กลัวติดคุก เพราะเขาเพิ่งฆ่าคนตายมา เขาบอกว่าอยากจะหนีไปอยู่บราซิล แล้วเสนอให้ซาซ่าไปด้วย เพราะบางทีที่เขาไม่เคยคบใครจริงจัง อาจจะเป็นเพราะเขารักเธอ จากนั้นก็ดึงซาซ่ามาจูบ แต่ฝ่ายหญิงก็ผลักออก และบอกว่าเธอเพิ่งโทรหาตำรวจ และพวกเขากำลังจะมาให้พาไปดูที่เกิดเหตุ ไม่นานนักโทบี้ก็พาตำรวจมาที่เกิดเหตุ แต่เขาไม่พบอะไรเลย ภายในอาคารก็เป็นแค่ห้องสมุดชุมชน และกิจกรรมเมื่อคืนก็คืองานแฟนมีตนักเขียนนิยาย ไม่ใช่การประมูลอวัยวะ ตำรวจเลยจับกุมโทบี้ในข้อหาแจ้งความเท็จ และข้อหาฆาตกรรม เขาถูกใส่กุญแจมือและลากขึ้นรถไป แต่ตำรวจก็ไม่ได้พาไปที่โรงพัก พวกเขาพาโทบี้มาที่แลบวิจัยของแมกนามาเตอร์ แล้วโทบี้ก็ได้พบกับลีและซาซ่า เขาดีใจมาก เพราะคิดว่าทั้งคู่จะมาช่วย แต่ลีก็บอกว่าโทบี้คือผู้สร้างนวัตกรรมใหม่ให้โลก สิ่งที่อยู่ในตัวเขาคืออวัยวะใหม่ที่เรียกว่าแกลนแนฟทาลีซึ่งคิดค้นโดยซาซ่า อวัยวะดังกล่าวจะเป็นวิวัฒนาการก้าวต่อไปของมนุษย์ ผู้คนจะแข็งแรงขึ้น อายุขัยยาวนานขึ้น และมีสมรรถภาพทางเพศที่ดียิ่งขึ้น ลีบอกว่าในตัวของเธอก็มีเหมือนกัน และมันก็ช่วยให้เธอกลับมามีความรู้สึกทางเพศเหมือนตอนเป็นสาวๆอีกครั้ง แต่อวัยวะนี้มีไว้สำหรับผู้หญิงเท่านั้น เพราะโทบี้เป็นแค่ภาชนะให้อวัยวะฟักตัว ตัดภาพมาอีกที แกลนส์แนปทาลีของโทบี้ก็ถูกส่งไปประมูล ซึ่งสามารถทำเงินได้มากถึง สองล้านดอลลาร์ โดยมีลีและซาซายืนเฝ้ามองการประมูลอยู่ และแล้วตอนนี้ก็จบลง เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ ดูจบแล้วก็ถึงกับอึ้งไปเลย คอนเซปต์ของมันน่ากลัวใช้ได้เลย มันเป็นการควบรวมระหว่างทฤษฎีสมคบคิด และลัทธิความเชื่อ ลูน่าว่ามันสมเหตุสมผลมากหากมองในภาพรวม แต่สำหรับวิธีการดำเนินเรื่อง ลูน่าว่าใช้ตัวละครเปลืองไปหน่อย มันเยอะแยะวุ่นวายไปหมด ตัวละครซาซ่านี่คือแบบเหมือนตั้งใจจะทำให้จืดจาง แล้วค่อยมาพีคตอนท้าย แต่พอถึงจุดพีคมันก็ไม่พีคอย่างที่หวังไว้ แล้วทำไมบทสนทนาของตัวละครมันถึงหมกมุ่นเรื่องเหยียดเพศกันจัง ทั้งที่คนในลัทธิก็มีผู้ชายอยู่ด้วย ถ้าเป็นหญิงล้วนก็ว่าไปอย่าง หรือไม่แน่ ทีมผู้สร้างอาจอยากจะแซะพวกนิยมความหลากหลายทางเพศแบบสุดโต่งที่มีเยอะมากในอเมริกาเท่านั้น อันนี้ลูน่าก็ไม่แน่ใจ สรุปคือไม่สนุกอย่างที่หวังเอาไว้ แต่พอดูได้ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป ที่ทางทีมงานจะคัดสรรเป็นอย่างดีมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันต่อไปค่ะ
ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง